สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแน็ตค่ะในการ Reflection สัปดาห์ที่ 3 ในรายวิชาทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 เพื่อชีวิตและอาชีพค่ะ ซึ่งในกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เราต้องรอติดตามชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะแน็ตอยากจะกระซิบบอกทุกคนค่ะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเพื่อนๆนะคะ ต้องเสียน้ำตากันไปเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วไหมคะว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ พวกเราต้องไปดูกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกเมื่อพวกเรามาถึงห้องเรียนนะคะ คือกิจกรรมการเช็คชื่อค่ะ ก็คือพวกเราเนี่ยจะต้องเซลฟี่รูปตัวเองนะคะ ส่งลงไปใน Google Classroom ก่อนเวลา 8:05 น.ค่ะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อค่ะว่าพวกเราเนี่ยได้มาเรียนในคาบนี้ค่ะ จากนั้นพวกเราก็ได้ทำความเคารพอาจารย์ค่ะ ก่อนที่จะเช็คความพร้อมค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะเช็คความพร้อมของพวกเราค่ะว่าพวกเราเนี่ยมีความพร้อมในการเรียนในระดับใดค่ะ ซึ่งในการเช็คความพร้อมนี้นะคะ จะมีการเช็คทั้งหมด 4 ระดับค่ะ คือ 1 ถึง 4 ค่ะ ซึ่ง 4 นะคะ คือความพร้อมมากที่สุดค่ะ ส่วน 1 นะคะ มีความพร้อมน้อยที่สุดค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆของพวกเราเนี่ยมีความพร้อมกันถึง 4 เลยค่ะ เนื่องจากพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้เรียนในช่วงวันจันทร์ค่ะ ซึ่งจะเป็นวันหยุดเสียส่วนใหญ่ค่ะ แต่ในตัวแน็ตในสัปดาห์นี้นะคะ มีความพร้อมเพียง 3 เท่านั้นค่ะ เนื่องจากในวันนั้นนะคะ มีฝนตกค่ะทำให้เรานี่ขี้เกียจมากเลยค่ะ แต่สุดท้ายเราก็มาเรียนและเราตั้งใจเรียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อพวกเรานะคะได้เช็คความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นพวกเรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนก่อนทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งบทเรียนของพวกเราในสัปดาห์นี้นะคะ คือ Containing Education ค่ะ คือการรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ พวกเราต้องไปดูกันเลย สำหรับกิจกรรมแรกนะคะ ที่พวกเราเนี่ยได้เริ่มทำนะคะ คือกิจกรรม 5 Year from now ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ คืออาจารย์เนี่ยจะให้พวกเราเนี่ยได้หลับตาค่ะ แล้วได้นึกคิดค่ะว่าอีก 5 ปีข้างหน้าไปเนี่ย พวกเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไร จะอยู่กับใคร จะมีความสุขในอนาคตยังไงค่ะ ซึ่งนะคะพวกเราเนี่ยต้องหลับตาแล้วคิดค่ะ เมื่อพวกเราเนี่ยคิดเสร็จแล้วนะคะ พวกเราได้จับคู่กับเพื่อน2คนค่ะ โดยเราจะเล่านะคะว่าเราเนี่ยคิดยังไงนะคะใน 5 ปีข้างหน้าของเราค่ะ เมื่อพวกเราเล่าเสร็จนะคะ อาจารย์เนี่ยจะให้เพื่อนที่รับฟังของเราเนี่ยได้เขียนบรรยายค่ะ ว่าตัวเราเนี่ยเล่ากับเพื่อนว่ายังไงค่ะ จากนั้นเนี่ยให้แต่ละคนนะคะวาดรูปด้วยค่ะว่าเพื่อนเนี่ยมีกิจกรรมอะไรทำอะไรอยู่คิดยังไงอยู่ใน 5 ปีด้านหน้าค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะคือตั้งใจวาดรูปตั้งใจเล่าตั้งใจทำกิจกรรมนี้อย่างมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเมื่อพวกเราเนี่ยได้สัมภาษณ์กันเสร็จนะคะ เราก็ตอบลงใน Padlet ค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็ทำการสุ่มค่ะ เพื่อจะให้พวกเราเนี่ยออกไปนำเสนอค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคน คนที่ออกไปนำเสนอในวันนั้นนะคะ คือแน็ตอีกแล้วค่ะ คือแน็ตนะคะ นั่งกำลังทำอยู่กับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์เนี่ยก็หมุนวงล้อค่ะ สรุปโดนแน็ตค่ะ ก็เลยได้ออกไปนำเสนอค่ะ ซึ่งตัวแน็ตเองนะคะ ได้ออกไปนำเสนอของเฟิร์น 039 ค่ะ ก็คือเฟิร์นนะคะ ได้เล่าว่าเฟิร์นเนี่ยอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย เฟิร์นจะไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวค่ะ จะใส่ชุดโค้ทสีแดง ใส่บูทสีดำค่ะ โดยเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นเนี่ยมีความสุขมากๆค่ะ จะไปช้อปปิ้งไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนะคะที่ต้องออกมานำเสนอค่ะ คือใครรู้ไหมคะ ใช่ค่ะ คนนั้นคือปาย 051 ค่ะ คือปายนะคะได้ออกมานำเสนอของฝน 050 ค่ะ ซึ่งปายนะคะได้เล่าว่าฝนในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ฝนจะรับข้าราชการครูค่ะ จะยืนสอนนักเรียนอยู่หน้าชั้นเรียนค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของฝนค่ะว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ฝนเนี่ยจะได้รับราชการแล้ว ทุกคนนะคะคือตั้งใจทำตั้งใจเล่าทุกอย่างที่เพื่อนบอกมาจริงๆค่ะ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะคะ สนุกมากค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยได้นึกคิดค่ะว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย เราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนทำอะไร เราจะมีความสุขกับอะไรค่ะ ซึ่งเป็นการวางอนาคตที่ดีมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ คือกิจกรรมการฟังคลิปค่ะ ซึ่งอาจารย์นะคะจะนำคลิปเกี่ยวกับความหมายของ Empathy ความแตกต่างของ Empathy กับ Sympathy มาให้พวกเราได้ฟังค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์เนี่ยก็ได้เปิดคลิปนะคะ เกี่ยวกับความกตัญญูค่ะ ให้กับพวกเราฟังค่ะ ซึ่งมีคลิปว่าสายฝันปันโอกาสกับชื่อคลิปว่าความกตัญญูมีค่าเท่ากับอะไรค่ะ พวกเรานะคะก็ได้รับฟังกันนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็มีน้ำตาที่คลอออกมาค่ะ เนื่องจากคลิปนี้นะคะ คือมีความน่าสงสารมากค่ะ ทุกคนในห้องนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจคนที่อยู่ในคลิปค่ะ มีความรู้สึกเข้าถึงตัวละครเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อพวกเราฟังคลิปเสร็จนะคะ อาจารย์ก็ให้พวกเราเนี่ยได้เลือกค่ะว่าพวกเราเนี่ย มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวละครในคลิปไหนมากที่สุดและเพราะเหตุใดค่ะ เมื่อพวกเรานะคะได้ตอบคำถามลงไปใน Padlet เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ อาจารย์เนี่ยก็ได้เดินมาหาพวกเราค่ะ พร้อมกับพูดแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ ว่าทำไมพวกเราถึงมีความเห็นอกเห็นใจในคลิปนั้นค่ะ ตอนนั้นนะคะ พวกเราก็อธิบายไปแล้วก็รู้สึกไปค่ะ บอกเลยว่า พวกเราแต่ละคนเนี่ยมีการเข้าถึงตัวละครที่ดีมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็ให้พวกเราเนี่ยหลับตาลงค่ะแล้วฟังค่ะ เพื่อจะนำเข้าสู่บทเรียนคือ Deep Listening ค่ะ คือฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์นะคะจะให้พวกเราเลือกหัวข้อค่ะ เพื่อจะให้พวกเรานะคะ ไปเล่าให้เพื่อนเราฟังค่ะ เมื่อเรานะคะได้หัวข้อที่พวกเราอยากจะเล่าแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนแล้วนะคะ พวกเรานะคะก็ได้การเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์เนี่ยก็ให้พวกเรานะคะ ลองเล่าไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเมื่อเราเล่าเสร็จนะคะ อาจารย์ก็ให้พวกเราเนี่ยลงไปตอบคำถามใน Padlet อีกครั้งค่ะ ซึ่งในหัวข้อคำถามนะคะ คือเรารู้สึกยังไงเมื่อเพื่อนมาเล่าให้เราฟังในฐานะทั้งผู้พูดและฐานะทั้งผู้ฟังค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็ทำการสุ่มเลือกเพื่อนอีกมานะคะ เพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาพักเบรกของพวกเราค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาก่อนพักเบรกนี้นะคะ บอกเลยว่าสนุกมากค่ะ เพื่อนๆแต่ละคนนะคะ คือเราจัดคอนเสิร์ตกันในห้องเรียนค่ะ เพื่อพวกเรานะคะจะทำการ ผ่อนคลายตัวเองก่อนที่จะเริ่มเรียนต่อไปค่ะ อาจารย์นะคะได้เปิดเพลงให้พวกเราฟังก็คือเพลงศรัทธาและเพลงตามตะวันค่ะ บอกเลยค่ะ เมื่อเราได้ฟังเพลง2เพลงนี้นะคะ เราเนี่ยเหมือนมีแรงฮึกเหิมในการเรียนรู้ในการทำทุกอย่างมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เพื่อนๆแต่ละคนนะคะ รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เมื่อพวกเรานะคะทำการพักเบรกเสร็จนะคะ อาจารย์นะคะก็นำเข้าสู่กิจกรรมต่อไปค่ะ คือกิจกรรม My Self Esteem ค่ะ คืออาจารย์นะคะจะให้พวกเรานะคะจับกลุ่มกับเพื่อนกลุ่มเดิมนะคะ ที่เราเนี่ยไปทานข้าวด้วยบ่อยที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะให้พวกเรานะคะจับคู่กันค่ะ คือให้เพื่อนนะคะมานั่งชนหลังเราค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนเนี่ยเขียนข้อดีข้อเด่นของเราค่ะ ว่าตัวเราเนี่ยมีความดียังไงบ้างนะคะ ที่เพื่อนมองเห็นค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้เพื่อนเนี่ยเขียนจนเสร็จค่ะ เมื่อเพื่อนคนที่1เขียนเสร็จนะคะ เราก็จะสลับกันไปให้เพื่อนคนอื่นเขียนต่อค่ะ จนว่าในกลุ่มนะคะ ได้เขียนกันครบทุกคนค่ะ บอกเลยค่ะว่ากิจกรรมนี้นะคะ รู้สึกตื้นตันใจมากค่ะ คือเพื่อนนะคะ ตั้งใจเขียนให้เราเป็นอย่างมากค่ะ คือแต่ละคนนะคะ คือตั้งใจเขียนบรรยายเพื่อนอย่างดีค่ะ เป็นการอวยเพื่อนที่ดีเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ คือการที่เราได้เขียนแบบนี้นะคะ เราเนี่ยจะได้รู้ค่ะว่าเพื่อนของเราเนี่ยมองตัวเรานะคะเป็นแบบไหนค่ะ เห็นว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับการอยู่ในกลุ่มเพื่อนเป็นยังไงค่ะ เราเนี่ยมีข้อดียังไง ทำไมเพื่อนถึงอยากอยู่กลุ่มเดียวกับเราใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะว่ากิจกรรมนี้นะคะ เราเนี่ยจะทำให้พวกเราเข้าใจกันลึกซึ้งมากกว่าเดิมค่ะ เมื่อเพื่อนนะคะได้ออกไปนำเสนอเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์นะคะก็ให้พวกเราเนี่ยได้ฟังคลิปต่อค่ะ คลิปที่อาจารย์เปิดให้นะคะ คือคลิป Self Esteem โดยครูเงาะค่ะ ซึ่งคือคลิปที่เกี่ยวกับการใคร่ครวญคุณค่าในตนเองค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ดีอย่างมากเลยค่ะ ตอนที่อาจารย์นะคะ ให้พวกเราได้ฟังนะคะ คือพวกเราแต่ละคนคือตั้งใจฟังกันอย่างมากค่ะ เมื่อพวกเรานะคะได้ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ อาจารย์นะคะก็ให้พวกเราเนี่ยได้ไปเพิ่มข้อมูลลงใน Padlet ค่ะ ว่ามี จุดแข็ง ความถนัด ความสามารถ จุดอ่อน ความภาคภูมิใจยังไงบ้างในตนเองค่ะ โดยพวกเรานะคะได้เอาข้อมูลต่างๆ ลงไปเพิ่มใน Padlet ค่ะ และแล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของพวกเราในสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมสุดท้ายของพวกเราในสัปดาห์นี้ก็คือกิจกรรมการรวมพลังกันเป็นทีมค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Banana Game ค่ะ ซึ่งเกม Banana Game นี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับกระบวนการคิดค่ะ คือการคิดคล่อง คิดหลากหลาย และการคิดริเริ่มค่ะ ซึ่งในกระบวนการคิดนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ 1ค่ะ คือกิจกรรมการคิดคล่องค่ะ กิจกรรมการคิดคล่องใน Banana Game นะคะ คืออาจารย์เนี่ยให้พวกเรานะคะ ในกลุ่มเนี่ยทุกคนเนี่ยช่วยกันคิดค่ะว่ามีอาหารขนมอะไรบ้างที่ทำจากกล้วยค่ะ กลุ่มไหนเขียนได้มากที่สุดนะคะ จะให้ออกไปนำเสนอค่ะ พวกเราในกลุ่มแต่ละคนนะคะ คือตั้งใจเขียนกันมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ คือกิจกรรมที่2ค่ะ คือการคิดหลากหลายค่ะ คืออาจารย์นะคะจะให้พวกเราเนี่ย คิดนะคะว่าหากบ้านของพวกเราเนี่ยมีกล้วยอยู่เยอะมาก พวกเราเนี่ยจะนำกล้วยนั้นนะคะ ไปทำอะไรได้บ้างค่ะ กลุ่มไหนนะคะที่สามารถตอบได้เยอะที่สุดนะคะ จะได้นำเสนออีกแล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะคือ 3 การคิดริเริ่มค่ะ คืออาจารย์นะคะจะให้พวกเราเนี่ยคิดว่าถ้าพวกเรามีกล้วยอยู่แล้วพวกเราเนี่ยสามารถนำกล้วยเนี่ยมาทำเมนูอะไรได้บ้างค่ะ โดยที่จะไม่ให้ซ้ำกับใครเลยค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็ให้แต่ละกลุ่มนะคะ ออกไปนำเสนอเมนูกล้วยของตัวเองค่ะ บอกเลยค่ะว่าเมนูกล้วยคือน่ากลัวมากค่ะ แต่ละคนนะคะคือความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการ Reflection สัปดาห์ที่ 3 ของแน็ต เป็นไงคะ สัปดาห์นี้กิจกรรมสนุกกันไหมคะ วันนี้รู้สึกยังไง บอกได้เลยค่ะว่าวันนี้รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ คือทุกคนนะคะได้เคลื่อนไหวตัว ได้ทำนู่นทำนี่ ได้มีอารมณ์นึกคิดที่หลากหลายค่ะ ได้ฝึกกระบวนการคิดที่มากมายค่ะ ได้หัดทำงานกับเพื่อนต่างกลุ่มของเราค่ะ จากนั้นนะคะ พวกเรานะคะก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ได้รู้ว่าเพื่อนของเราที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย เขามองเราเองเนี่ยเป็นคนยังไงค่ะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้มีความสนุกมากๆเลยค่ะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ไปหลายเรื่องเลยค่ะ ทั้งการรู้จักตนเอง การรู้จักผู้อื่น กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม และกระบวนการคิดค่ะ ซึ่งในกระบวนการคิดนี้นะคะ จะมีทั้งการคิดคล่อง คิดหลากหลาย คิดริเริ่ม คิดละเอียดละออค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ชอบมากที่สุดในวันนี้นะคะ คือกิจกรรม My Self Esteem ค่ะ คือกิจกรรมนะคะที่ให้เพื่อนในกลุ่มของเราเนี่ยมาเขียนข้อดีข้อเด่นในตัวเราค่ะ ว่าเราเนี่ยในสายตาของเพื่อนๆ เพื่อนๆมองเราแบบไหนค่ะ ว่าเราเนี่ยมีข้อดียังไงค่ะทำให้เรารู้เลยค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยใส่ใจเราขนาดไหน เพื่อนๆได้รับอะไรจากเราไปบ้าง เพื่อนๆนะคะจะได้รู้ค่ะว่าตัวเราเนี่ยที่เราตั้งใจทำเนี่ยเราเนี่ยหวังดีกับเพื่อนๆค่ะ เมื่อเพื่อนๆเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวเราเองก็จะรู้สึกภูมิใจค่ะว่าทุกอย่างที่เราทำไปให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนนะคะก็ได้รับรู้ทุกอย่างค่ะ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่มีค่ะ เนื่องจากทุกกิจกรรมนะคะ สนุกมากค่ะ แล้วก็เพื่อนๆในห้องเนี่ย แต่ละคนคือตั้งใจทำทุกกิจกรรมเลยค่ะ สิ่งที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คือการรู้จักตนเอง การเข้าใจผู้อื่นค่ะ คือการที่พวกเรานะคะจะเติบโตลงไปทำงานนะคะ พวกเราเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่แล้วค่ะ ซึ่งการที่พวกเรานะคะมีความรู้จักตนเองค่ะว่าตัวเราเนี่ยมีความสามารถเพียงไหนนะคะ ในการทำงานต่างๆ หากเราเนี่ยได้งานที่หนักเกินไป เราก็จะสามารถพูดคุยกับผู้อื่นได้ค่ะว่าเข้าใจผู้อื่นนะคะ คือการที่เราทำงานเราก็ต้องมีกลุ่มของเราใช่ไหมคะ ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยทุกคนนะคะมีความสามารถที่แตกต่างกันค่ะ การที่การทำงานของพวกเรานะคะ ออกมาได้ดีค่ะสำหรับอุปสรรคในการทำกิจกรรมนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่มีค่ะ เพราะทุกคนนะคะมีความตั้งใจกันอย่างมากค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการ reflection สัปดาห์ที่ 3 ของแน็ต เป็นไงคะ สัปดาห์นี้กิจกรรมสนุกกันไหมคะ หากกิจกรรมวันนี้นะคะแน็ตอธิบายตรงไหนผิดพลาดไปนะคะ ต้องขออภัยมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้แน็ตขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย